สวัสดีครับ
กลับมาเล่นละครอีกครั้ง
ละครจริงๆแล้วผมไปเล่น Netflix มานะฮะแล้วก็ละครจริงๆแล้วช่อง 3ก็ไม่ ส่วนมากไปเล่นอยู่อีกช่องหนึ่งนะช่องหลายสีฮะ แล้วก็มาช่องเล่นนี้ก็จริงๆแล้วให้รับเชิญนะฮะรับเชิญก็เลยลองรับเชิญก็ลองมาชื่อทรง เป็นเขาเรียกเป็น เหมือนเป็นพ่อค้าที่แบบว่าคอย เขาเรียกว่าเป็นพ่อค้า ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพ่อค้าเป็น ทรงอ่ะชื่อทรงอ่ะก็คงนะฮะความหมายแล้วเขาเอาผมได้ไงก็ไม่รู้ดูสภาพไม่น่าเป็นทรงนะฮะ
เออ
<laughs> ดูสภาพ
ก็ยังสนุกกับการเล่นละครอยู่ใช่ไหมคะ
นะฮะ จริงๆแล้วผมก็ชอบนะฮะผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวแต่ว่า บางครั้งถ้ามันฟรีเรื่องบทมันก็จะอิสระในการที่เราจะ บางที character ของแต่ละคนบางทีมันมี character ที่น่าสนใจ เราก็เอา character ของคนนั้นมาเป็น present ให้สำหรับตัวเราแต่นี้อันนี้เป็นรับเชิญเราก็คิดว่ามันสนุกดีเหมือนกัน นะครับก็
ในการที่จะรับแต่ละเรื่องของพี่ติ๊กนี่ก็คือจะดูบทเป็นสำคัญก่อนใช่ไหมครับ
คือผมเองเนี่ยอย่างที่ผมไปเล่นหอแต๋วแตกนะฮะจริงๆแล้วผมรับเชิญไปเล่นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะแต่เพียงแค่ว่า
อ๋อ
ผมไปเล่นแล้วมันก็ ผมก็ เป็นลักษณะอย่างนี้มันก็สนุกดีแล้วเรา
เออ
ก็เล่นไปตามเขาเรียกว่าตาม character แล้วก็ผมก็ อาจจะแบบว่าตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มหาลัยศิลปากรผมชอบแกล้งเพื่อนด้วยก็ได้เพื่อนที่เป็นลักษณะเดียวกันก็เลยจับ character เขาเหล่านี้มาเรามาเล่นเช่นสำเนียงการพูดหรือการจังหวะการพูดการอำอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
character มันก็น่าสนใจแล้วโดยเฉพาะไอ้ character มันอย่างนี้เราไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกเพียงแค่ทำจริตให้มันเป็นลักษณะของเขาได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ
อย่างเมื่อกี้พี่ติ๊กพูดแบบว่าผู้จัดค่อนข้างให้อิสระในการดีไซน์บทด้วย
มาบางคนก็ต้อง keep บทบางเรื่อง แต่บางทีอันนี้ผมก็เป็นการส่วนตัวเวลาผมรู้สึกว่าผมอ่านแล้วมันบางที
มันไม่ใช่ตัวเรา
มันไม่ใช่ เป็นของตัวเราหมายถึงว่าตัวละครตัวนั้นมันน่าจะพูดอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
มากกว่านะเพราะว่าจริตมันเป็นอย่างนี้
อ่า
จริตมันจะพูดอย่างนี้เหมือนอะไร มันมีความรู้สึกว่ามัน contrast กัน กับ
กับบท
บทกับแต่ว่า character ของผมมันก็คุยส่วนมากมันจะเป็นการคุยเรื่องราวที่มัน improvise เอง ก็สนุกดีฮะสนุกชอบ
อืม
อย่างไปเล่นของ คุณพจน์ก็สนุกเพราะว่า มันอิสระด้วยแล้วก็ มันก็สนุกดีฮะ
แล้วช่วงนี้มีติดต่อมาให้เราเล่นเยอะไหมครับหลากหลายค่ายอะไรเงี้ยเป็นแขกรับเชิญอะไรเงี้ย
ก็ เป็น Netflix ฮะ Netflix แล้วก็
อืม
ละครเขาก็มาติดต่อ
ก็ยังมีติดต่ออย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ก็มีเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
จริงๆตอนนี้เขาถามอาชีพหลักพี่ติ๊กคืออะไรดูหมอหรือว่าเป็น
บ้าครับผมไม่ใช่เป็นหมอดูนะจริงๆผมต้องบอกใครก็บอกว่าใครก็บอกว่าผมเป็นหมอดูผมบอกว่าผมไม่ใช่หมอดูนะฮะ
หลายคนก็
ผมเรียนจริงๆแล้วผมชอบศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าผมอยากรู้ว่าชีวิตมนุษย์คนเขาทำไมมีสัญญาณ ที่เลขของเลขรหัสวันเกิดเขาทำไมมีเส้นลายมือทำไมมีลายเซ็นทำไมก็เลยเป็นข้อสงสัยที่ผมสงสัยแล้วก็ชอบมาตั้งแต่ผมเรียนอยู่ที่ปีหนึ่งปี2526นะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็40ปี เราก็รู้ศึกษาว่ามันก็น่าสนใจดีนะมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราน่าจะเรียนรู้บางเรื่องให้ บางอย่างเช่นบางคนมี คนนี้เป็นอย่างนี้ในหนังสือพิมพ์ผมก็ลองไป search หาดูว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วผมจะเอาเป็นข้อมูลในนี้ไปเก็บไว้ข้อมูลว่าไอ้คนเหล่านี้เขามีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษนะ แล้วผมก็ไปดูลายเซ็นของคนที่ คนดังคน หลายๆท่านน่ะดูแล้วก็แปลกใจว่าทำไมเขาเซ็นอย่างนี้เขาเซ็นอย่างนี้หมายความว่าไง เราก็มาศึกษาแล้วก็เรามาวิเคราะห์แล้วผมก็ไม่ใช่หมอดูเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมศึกษาผมศึกษา เรื่องลายมือด้วยเพราะว่าลายมือนี่มันบอกอะไรนิ้วบอกอะไรเส้นวาสนาเส้นเสาเส้นอาทิตย์ เส้นสายคาดข้อมือเส้นมาจากนี่มาจากเนินจันทร์หมายความว่าไงอันนี้มันก็ละเอียดนะฮะ
แสดงว่าพี่ติ๊กใช้การดูแบบสถิติมากกว่าญาณ
ก็เข้าไปลึก สถิติมากกว่าใช่สถิติมากกว่าผมไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับผมก็มั่วของผมไปเรื่อยฮะ ใช่แต่นี่ผมก็มั่ว
เอาพี่ติ๊กเอา สัมภาษณ์
พอดีมั่วไปมั่วไปมันถูกมันก็มั่วถูกอะไรประมาณนั้นนะ
ได้จริงพอเราดูแล้วเริ่มดูได้ทุกศาสตร์เงี้ยสถิติเงี้ยเราดูของตัวเองไหมครับว่า
ก็ดูทุกวันฮะ
ดูดวงตัวเอง
ดูทุกวันเลยเลขรหัสผมก็ดูทำไมผมเกิดวันนี้แล้วทำไมเกิดสัญญาณนี้ทำไมผมลัคนานี้
อ่า
ทำไมผมลัคนานี้ทำไมกรุงเทพมหานครลัคนาราศีเมษทำไมผมลัคนาราศีตุลมันคืออะไร
อ่า
ทำไมเลิกเทวี ก็มาวิเคราะห์ว่าวิเคราะห์ไอ้เลิกนี่ เลิกมีหมด9เลิกแล้วบอกก็เลิกแต่ละคนก็แตกต่างกันไปมีโจโรเลิกเพชฌฆาตเลิกมาตโนเลิกทลิโทเลิกเทวีเลิกเทสาตีเลิก
อ่ะแล้วจากการที่พี่ติ๊กดูตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันเปลี่ยน
ตัวเองคือผมเองก็ศึกษามาแล้วผม
ตัวเองไหม
ก็มีบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นของเก่าผมก็ได้เพราะว่าผมไปรับรู้บางเรื่องมาแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า จริงแล้วมันจริงหรือเปล่า มันก็เหมือนอวดอุตริฮะผมไม่ชอบอวดอุตริผมชอบว่าเอ้จริงเปล่าวะไอ้มาได้ยังไงมาไอ้สัญญาณนี้มาได้ยังไงเฮ้ยเป็นไปหรือเขาเป็นสัญญาณเก่าเราก็ได้นะ
เป็นเรื่องในอดีตชาติหรือว่าเป็นเรื่อง
อะไร
มันเป็นเรื่องราวที่พิเศษสำหรับตัวผมแล้วก็ผม ก็ชอบ แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ไว้ จริงจริงหรือเปล่านะฮะจริงไม่สังเกตแล้วทำไมของเรามีวันเกิด เราอ่านเลขวันเกิดเนี่ย เราอ่านก็อ่านดูเลย เอาใครก็ได้ผู้สื่อข่าวใครก็ได้เอาเจ๋งๆมาเลยคุณก็ได้
ไม่เอาไม่บอกดวง
ไม่ผมอยากรู้แค่นั้นเองอยากรู้ก็เหมือนก็เป็นทุกคนมีเลขรหัสเนี่ย
เดี๋ยวค่อยหลังไมค์ก็ได้ครับ
เลข 1ถึงเลข
ไม่หลังไมค์
1ถึงเลข31ทำไมพ่อแม่ให้เกิดวันที่7บ้าง8 16 25 31 32ใครเกิดบ้างไม่มีนะตรงนี้32 30เนี่ยมันบอกเรื่องอะไร ทีนี้เราก็บอกว่า คนเกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีเลข1ถึง7มีทุกคนก็มาอ่านเลข และไอ้เลขนี่มันคู่กับอะไรอาทิตย์คู่มิตรกับพฤหัสมันคู่กันแสดงว่าคนนี้มีสองสัญญาณ จันทร์คู่มิตรกับพุธก็มีอีก2สัญญาณหนึ่งอังคารคู่มิตรกับศุกร์อีกสัญญาณหนึ่งเสาร์ไม่มีเพราะฉะนั้นเสาร์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหา มีปัญหาให้ดาวเสาร์แก้ เพราะฉะนั้นมันก็แบบบอกเรื่องหลายๆเรื่องแต่นี้เราบอกว่าเมืองไทยที่มันเกิดมา หลายอย่างที่บ้านเมืองมันเกิด ทำไมโควิด -19 เนี่ย ทำไม 19 เขาบอกเกิด2019เอาทำไมไม่โควิด 20 อ่ะ โควิด -19 อาทิตย์อยู่กับเกตกำลังดาวพฤหัสได้บอกเรื่องอะไรอ่ะแต่นี้สัญญาณนี้มันไปแล้วเนี่ย
ครับ
บ้านเมืองเราก็จะเป็นบ้านเมืองที่ดีเพราะมันเกิดภาวะมาแล้ว
ครับ
เมื่อที่ผ่านมาดังนั้นบ้านเมืองเราดีทุกคนก็ดีหมดนะทุกอย่าง
แสดงว่าจากนี้ไปก็คือบ้านเมืองจะดีขึ้น
ดีฮะดีฮะดีฮะแต่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยหลายเรื่อง แต่ทุกคนก็เกิดมาเพื่อต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็หาเงิน แล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกเสร็จแล้วก็อยู่ไปสักพักระยะหนึ่งก็ทะเลาะกันและเลิกกันวัฏจักรมีอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นบางคนก็อย่างเรามาทำงานสื่อสารมวลชนแล้วก็แบบเป็นสัญญาณหนึ่ง ที่บอกเรื่องราวเหล่านี้แล้วมาเจอกัน
ครับ
แต่ว่าคนเหล่านี้ชอบ เรื่องดูเรื่องอะไร
พี่นอกรอบไหม
อะไรนะคะนอกรอบเลยเหรอคะ
ไม่ คุยนอกรอบ
นอกรอบก็ได้
พี่ติ๊กแต่จะอยากถามหน่อย
ครับ
ว่าคนเข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าพี่ติ๊กไปดูให้เขาเอง
เขามาปรึกษาดิพี่ไปดูเองทำไมอ่ะ
พี่มีแบบทักเขาแบบว่าแม่ค้าแบบอยู่ๆก็ทัก
หมายว่าแบบมีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ในการของ
ผม สมมติว่าผมไปถ้าผมนั่งแท็กซี่ใช่ไหม ผมจะถามเขา
อ๋อแบบเป็นการเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
มอไซค์รับจ้างผมจะไปเก็บข้อมูลเอ๊ะทำไมคนนี้มันมีอยู่คนหนึ่งซึ่งอันนี้ผมเล่าให้ฟังผมว่าเอ๊ะน้องคนนี้มันทำไอ้ดาวเทียม แล้วผมก็ ไปช่องนั้นมาแล้วผมดูเอ๊ะไอ้น้องคนนี้มันเส้นลายมือดีมากเนี่ย เส้นวาสนามาจากสายคาดสุงเป็นการดูวิ่งขึ้นอยู่เนินเสาเลยแล้วอาทิตย์มันเด่นผมว่าไอ้น้องคนนี้มัน แต่เขาตอนนั้นเขาไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่รู้เขาก็ต่อต้านไปตามภาวะเขา แต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่น่าเชื่อว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าไอ้เส้นวาสนาในมือเนี่ยแหละบอกตำแหน่งเนินมือก็บอกนิ้วก็บอก
ครับ
เพราะนั้นมันมีองค์ประกอบเหล่านี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการดำเนินชีวิต
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งพิเศษไอ้ละครเรื่องนี้ไปจบยังฮะจบยังละครไม่จบเลยใช่ไหม
เกี่ยวกับเลยแล้วมีคนแบบว่ามาขอคำปรึกษาอย่างเงี้ยเราทำแบบเขาเรียกว่าเป็นจริงเป็นจังเลยไหมครับหรือว่า
ละคร
เขามีให้ค่าตอบแทนอะไรอย่างเงี้ย
คือปรึกษาก็เขาก็มาปรึกษาเนี่ยก็ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเขาก็มาปรึกษาบางทีเขาก็เกรงใจเขาไม่กล้า อย่างที่มาเนี่ย ผมก็ดูหลายคนแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าทุกคนก็มีรหัสที่สัญญาณที่ดีนะที่ดี แต่บางการเข้าพิธีนี้ก็ไม่ธรรมดานะเท่าที่ผม แต่เมื่อกี้เขาวัดไอ้นี่ให้ผมดูเนี่ยผมก็อยากทดสอบเหมือนกันเขาวัดความยาวได้137นะ73หรือ37เนี่ย และไอ้กากบาทที่วัดข้างคู่กันเนี่ยมันได้57อันนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็โต๊ะเต็งไป
เอาเหรอ ไทยรัฐยิ้มแล้ว
157ใช่ไหม157เอ้ยไม่ใช่ 137แล้วก็ความก็57แต่นั่น113
57แล้วก็
1 173 173น้องก็โต๊ด500เต็ง500อันนี้ไม่ได้นำให้เล่นนะเล่นไอ้ใต้ดินไม่ดีโต๊ดเต็งไปเลย
เอาแม่นๆไปเลย
500 และไอ้สองตัวมัน57ใช่ไหม57เขาเรียกว่า75คู่เปลี่ยนแปลง
กลับได้กลับต้องกลับ
ต้องกลับถ้าไม่กลับต้องกระเดินหน้าอย่างเดียวกลับก็57ก็เต็ง
มาแน่ใช่ไหมมาแน่ไหมครับ
อันนี้มาแน่ไม่แน่ไม่รู้
แต่แจ้ง
แต่ก็พี่ โดยส่วนตัวพี่ก็ไม่ชอบแต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่โทรแทงไปแล้ว
พี่พี่
ถ้าพี่โทรไปเนี่ยมันกลัวไม่อั้นเหรอ
อะไรนะฮะ
กลัวอั้นไหม
ไม่ใช่ไม่อ่านไม่ใช่ไม่มีตังค์ เอาแค่นี้พออันนี้คุยเล่นๆนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮะ
พี่ อ่ะครับพี่ติ๊กครับเราคนเราทักคนอื่นแม่นขนาดนี้
ไม่แม่นผมไม่ได้ทักคนอื่นไม่แม่น
ไม่ว่าเขามีความเชื่อว่า
ผมไม่ได้ทักคนอื่นแม่นผมไม่ได้บอกว่าแม่นไม่แม่นผมทักตามเลข
เออเออแล้วเขาแบบมันตรงกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราคิด
ไอเอาคนคุยน่ะเกิดวันที่อะไร
ไม่บอก คนไม่ชอบดู
เอามาเด็กคนคุยอ่ะ
หลังไม้หลังไม้
12 ครับ
อะไรนะ
12
12คิดการใหญ่กำลังดาวราหู คิดการใหญ่
อมใคร
คิดการใหญ่เกิดวันอะไร
จะ
เกิดวันอะไร
หนูเหรอวันจันทร์ค่ะ
เกิดวันอะไร วันจันทร์หน้าตาดี
แต่ไม่มีผัว
ไม่
ทำไมนี่ทำไมแม่นอย่างนี้คะ
ไหนบอกไม่อยากดู แจ้งใครวะไม่มี
แต่ว่าเขาคิดการใหญ่เขาคิดการใหญ่แล้วเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์
พี่เราว่าอะไรหรืออายเขา
เขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วเขาก็เขาไปไหนก็
โอ้ยพอแล้ว
เป็นคนที่อะไรพอแล้ว
มันออกเสียง
มันออกอะไร จะไม่อายทำไมคะ คนเราเกิดมา12แล้ววันจันทร์ แล้วเขาเป็นคนฉลาดเขาเป็นคนฉลาดและสิ่งที่เขามีดีคือเขาชอบเหน็บแนมว่าแดกว่าดัน แต่ไม่เจอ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 เลยค่ะ
พี่ติ๊กด้วยความที่เราดูหมอเยอะ
เหมือนโดนเฉียด
เราเคยคิดไหมว่าเราจะยึด
ดูหมออีกอะ
ไม่คิดว่าเราดูเลขได้เราคิดว่าเราจะจริงจังในด้านนี้ไหม
กับ กับด้านนี้ไหม
ไม่จริงจังผมเป็นงานเกิดที่เท่าไหร่ตามเนี่ย เกิดวันที่อะไร
23
อันนี้มีเสน่ห์เจ้าชู้
อุ้ย
มันมีเลข5มันมีเลข5เลข14เลข23เกิดวันอะไร
พฤหัส พฤหัส
เกิดวันที่23วันพฤหัส3กับ5คู่กันเนี่ยคือคู่สมพล ไอ้นี่วันอาทิตย์ใช่ไหม
วันจันทร์
วันจันทร์
กูก็มึนแล้วทีนี้
แต่เดือนเดียวกันแต่เดือนเดียวกัน
วันที่23วันพฤหัส อันนี้ อีกสัญญาณหนึ่งเป็นคนที่แบบ เป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรี ของขึ้นแต่ว่าของขึ้นแล้วตัวเองก็ทำแรงๆไปก็แล้วก็กลับมาสงสารไม่น่า
เออ
จะถึงมึงละ จะถึงมึงละ
ไม่พี่ติ๊ก
ไล่มาละ
ทำไมไม่เอาทำไม
อ่ะ
ไม่ใช่ขอดอกหลอก
นี่คนนี้ดีกว่าเมื่อกี้กระซิบแล้ว 18อาทิตย์อยู่กับราหูเนี่ยนะเขาเรียกว่าคาบ
18
หนูจะเชื่อจากข้อมูลอีกครับ
กูไม่เชื่อหรอก เขาไม่เชื่อเขาเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างเกิดวันอะไร
พฤหัส
เขาวันพฤหัสอันนี้มีของ บอกไปเลย มีของไม่ถามมีของอะไรไม่ถามอ่ะ
ก็ ก็คือจริงๆแล้ว
ไอ้เรื่องของคนอื่นไม่ค่อยอยากถามแต่ของเราก็ถามจัง
ไม่ก็คือจริงๆพี่ติ๊กก็คือไม่แยกจริงจังในด้านนี้เลย
ไม่ใช่ผมก็ชอบสนุกอ่ะผมชอบสนุก นี่เขาเกิด วันที่18วันพฤหัสเนี่ย เกิดเลขเดียวกับเกิดเลขเดียวและการที่4นะ และการที่4เป็นพระบวชเป็น27พรรษาเกิด 18พฤหัส
พี่แจ็คก็บอก
กวดเลย
พี่ติ๊กเรียกว่าแบบว่าทักเขาเรียกว่านะแบบศึกษาข้อมูลไปเลยอย่างเงี้ยแบบการเก็บประสบการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ไม่ได้พิเศษเลยหรอกมาเรียนรู้ก็รู้หมดอ่ะทายก็เลย ทายได้
อืม
ทายได้หมดอ่ะเอาไม่ใกล้อ่ะ
ได้ใช่
อะไรว่ามา
แล้วอย่างนี้มันมีคนท้าบทามหรือไหมครับแบบว่าให้ทำ
ทาบทามมันทำอะไรอ่ะ
แบบว่าให้แบบไปออกอะไรอะไรอย่างก็มันก็มี
ไม่ต้องมาทาบทามไม่ต้องมาทาบทามผมไม่ใช่หมอดู
คือไม่รับ คือไม่รับเลย
คนเขา search เข้ามาหาผมเขาก็รู้หมดแล้วผมทำอะไร
อืม
เออ แต่ถ้าเราดูตัวเลขเราอาจจะรวยกว่าการเป็นนักแสดงหรือเปล่าครับ
แต่ว่า
ไม่ไอ้รวยไม่รวยไม่ดูแล้วจะรวยไม่เห็นได้รวยอะไรผมก็มีความสุขของผมผมชอบดูมันเป็นสถิติแล้วผมก็เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้
อ่ะ อืม
อยู่ในสมองผมว่าผมเก็บข้อมูลเอาไว้เวลาผมไปนั่งที่เพื่อนๆรวมๆกันแล้วผมก็ถ่ายไปสนุกหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้
อืมอืม อ่ะไม่งั้นสถิติที่เราเก็บมาพี่ติ๊กว่าความแม่นยำมันเท่าไหร่ครับผม
อย่าบอกความแม่นยำเราดูจากเลขแหละเราดูจากเลขแล้วอ่านจากเลขบางคนเกิดตีสามเนี่ยตีสองตีสามตีสี่ตีห้าตอนจะวันนั้นสมมติว่าเป็นวันอังคารเห็นไหมเกิดวันอังคารเช้ามาเป็นวัน เช้ามาเป็นวันอังคารแสดงว่าตัวพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นแสดงว่าเกิดวันจันทร์เนี่ย
อื
แล้วก็อ่านจันทร์เขาแต่เวลาคุณไปดูคุณก็ไปดูวันอังคาร
อ่าใช่เช้ามืดอ่า
ใช่เพราะนั้นมันอันนี้มันเป็นสิ่งแต่ถ้ามันคาบเกี่ยวกันระหว่าง6:30ถึงจะ7 โมงอะไรพระอาทิตย์ขึ้นยังอ่ะอันนี้ดูยาก
อันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นงานอดิเรกแล้วกันเนาะ
เป็นงานอดิเรก ชอบแต่คนชอบให้ผมดูอ่ะชอบ
อืมแต่ไม่อยากไปสร้างรายได้
อืม
เอาตอนนี้ใครมาก็ได้เอาเดี๋ยวมาเลยวัดเลย
ป้อมตามมึงแล้วล่ะ
มาเลยมาเลย
ป้อม อ้อมตามมึงแล้ว
มาเลย
แต่ว่า ถือว่าเป็นงานอดิเรก
ป้อม
ดูเส้นลายมือก็ได้
อ่าป้อม
หลังไม้หลังไม้
อ่ะโอเคค่ะ
เรื่องโอเค
อาย
อ่าหลังไม้แล้วหลังไม้แล้ว
อาย จะพูดต่อมีอะไรไหม
มา พี่ติ๊ก เอาถ่ายภาพนิ่งนิดนึงค่ะพี่ติ๊ก
มามา มา
มันไม่ใช่อะไรนะเปิดเดียวเดินเดียวกันหมดเลย ติดตามเลย
พี่ติ๊กครับกล้องนี้ครับ
อ่ะพี่ติ๊กถอยหลังนิดนึง
ได้
ต้องนี้นะคะพี่ติ๊ก
ไปเลย